คุณคิดว่าคดีหุ้นวินด์ เอนเนอร์ยีจะมีผลลัพธ์อย่างไร นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็ยังคิดว่ายาก แต่วันนี้คำตอบอาจจะเริ่มเปิดเผยในช่วงบ่ายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณพ ณรงค์เดชจะจัดงานแถลงข่าวสำคัญเพื่อเปิดเผยพยานหลักฐานที่อาจจะเปลี่ยนแปลงทิศทางของคดีหุ้นวินด์ เอนเนอร์ยีโฮลดิ้งอย่างสิ้นเชิงด้วยการยืนยันว่าเซ็นเอกสารจริง ไม่ปลอมหลังศาลให้ประกันวงเงิน หนึ่งแสน บทลงโทษที่ทำให้ผู้ต้องหาต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่ งานแถลงข่าวนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับผู้ที่ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะนายณพ ณรงค์เดชไม่ได้แค่เปิดเผยพยานหลักฐานเท่านั้น แต่ยังจะแสดงให้เห็นถึงมุมมองของเขาเองต่อกระบวนการอุทธรณ์ในศาลแพ่งและศาลอาญาซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและอาจจะเป็นจุดโต้แย้งในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือหลักฐานที่นายณพ ณรงค์เดชจะนำเสนอวันนี้อาจจะทำให้ผู้คนหันมาสงสัยว่าการปลอมแปลงเอกสารที่กล่าวหามาอย่างยาวนานนั้นจริงหรือเปล่า และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไปว่าคดีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับเงินและอำนาจ แต่ยังเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือของระบบยุติธรรมด้วย หากคุณสนใจที่จะรู้ว่าคดีนี้จะไปสู่ทิศทางใด และต้องการฟังคำอธิบายจากผู้เกี่ยวข้องโดยตรงอย่าพลาดงานแถลงข่าวนี้ที่จะจัดขึ้นในห้อง Pinnacle สองชั้น สี่ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพบนถนนเพลินจิตเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามสำคัญที่คุณควรถามตัวเอง คุณเชื่อว่าคดีนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไร และคุณคิดว่าหลักฐานที่นายณพ ณรงค์เดชจะนำเสนอวันนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของสาธารณชนได้หรือไม่ อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย